สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราทำงานหน้างานจุดแรกนะคะลงพื้นที่มาเก็บเงินสดค่าบริการนะคะหน้าตู้เติมเงินเคธี่ปันสุขนะคะที่หน้าโรงเรียนบ้านเดือนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะเรามาดูยอดเงินในตู้กันค่ะสดค่าบริการนะคะในตู้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะเราสามารถเก็บเงินสดออกไปเพื่อ หมุนเวียน ในระบบตู้เราได้ค่ะและมียอดคงเหลือเป็นเครดิตไว้บริการอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะคะโอเคสามารถเปิดตู้ได้แล้วค่ะ กุญแจล็อกระบบตู้นะคะ ทางบริษัททำมาแน่นหนานะคะทำเป็นสองชั้นนะคะ เราสามารถที่จะมาเปิดตู้แล้วก็เก็บเงินสดหน้าตู้เองได้ค่ะถ้าเผื่อว่าท่านไหนที่เป็นตัวแทนตู้เติมเงินเคธี่ปันสุขแล้วค่ะ โอเคนะคะทำงานง่ายๆนะคะกับระบบตู้เติมเงินเคธี่ปันสุขนะคะเคลียร์เงินสด แล้วเราก็เติมเครดิตเพิ่มในตู้เพื่อบริการต่อไปนะคะตู้เติมเงินเคธี่ปันสุขนะคะเติมได้ทุกค่ายจ่ายได้จบครบทุกบิลนะคะบริการค่าบริการถูกกว่านะคะและผลประโยชน์ในส่วนของ ค่าประชาสัมพันธ์นะคะ มากมายยังไงพวกเพื่อนๆถ้าเผื่อว่าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของตู้ก็ทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ